ซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้อูมาแต่บ้าน มาแต่บ้านงาน ซุปเบิดนี่แล้วจ้ะ ต้มมาแล้ว อูมาแล้ว ใส่พริกป่นจ้ะ ใส่ชูรส นี่ ใส่พริกป่นเลย เฮ็ดง่ายๆ ธรรมดาคั่วพริกคั่วหอมใส่ อันนี้ใส่สดไปเลย นั่น พอใส่ข้าวคั่วสิใส่ถั่วคั่ว ปลาแดกก็สิใส่ปลาแดกนี่ไปเลย เฮ็ดง่ายๆจ้ะ นี่ คนมักเค็ม ใส่หอมลงไปเลย ใส่ลงไปเบิดซุอย่างเลยจ้ะ พร้อมกันเลย ถั่วคั่ว ลงเลยจ้ะบัดนี้ นี่ก็เป็นซุปหน่อไม้แล้ว บ่ใส่อัน มันคือไทย มันคือไทย
ปลาแดก
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย นี่ ใส่ปลาแดกนี่ ใส่น้ำปลา บ่ใส่ส้ม บ่ใส่หยังจ้ะ บ่มักใส่ส้ม เฮ็ดง่ายๆจ้ะ อูมาแล้ว แล้วแล้วจ้ะ ใส่กะทิมา อันนี้ไว้ใส่กะทิ แกงบักไข่ผำจ้ะ นี่ อันนี้ยัง
แล้วแต่
อ่ะ จ้าไว้ต่อ ข้อยสิยกอันนี้มาตัก อันนี้มันแกงไข่ผำจ้ะ แกงบักไข่ผำ นี่ กินข้าวกับแกงบักไข่ผำ ใส่ต้นหอมลงไป ถ่าอยู่เด้อ อ่ะ มา มากินข้าวแม่ อุ่นแล้ว เรียบร้อย มาเปิดประตูให้ บ่มีมือ นี่ข้าวต้มสุกแล้ว เขาเอามาแล้ว เอา ซุปหน่อไม้จ้ะ เอามากินเลย ซุปหน่อไม้กับอันนี้จ้ะ ซุปหน่อไม้กับอัน ซุปหน่อไม้กับอันแกงบักไข่ผำจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ กิน มากินนำกันจ้ะ บ่ทันเที่ยงเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าก็ได้เวลากินนะ ได้บ่คน เอาขนมออก เอาขนมออกซะก่อน วางไว้พี้ล่ะ ริมๆ ในเพียจังสิเหลียวเห็น กินเลย นี่เราจะมากินนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ ขอบคุณหลาย
ๆ แกงบักไข่ผำเคยกินบ่
เขาบ่ได้ตุ้ย บ่ได้ตุ้ยให้เพิ่น บ่ได้ตุ้ยให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อ อันนี้ กินเลย ซิมเบิ่งดูบักไข่ผำนะ ย่านเค็มไปหน่อยหนึ่งบ่ ซิมเบิ่งดู เค็มติ คือว่า เออ นี่แหละจ้ะ
แซ่บ
แซ่บอยู่ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ